เรียนภรดาวิริยะชันทวรดล ประธานการสัมมนา ภรดาชำนาญเหล่ารัตผล ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี คณะภรดา คณะผู้ร่วมบริหาร และผู้ร่วมสัมมนาทุกท่าน ในปีการศึกษา 2553 นี้ เป็นปีที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี มีนโยบายเกี่ยวกับการยกระดับการบริหารงานบุคคล เป็นสำคัญยิ่ง ประเด็นการสัมมนาเปิดการศึกษาปีการศึกษา 2553 นี้ จึงมีสาระหลักๆเกี่ยวกับการพัฒนาคน เพื่อนำไปพัฒนางานและเกิดการพัฒนาองค์กรในที่สุด ประธานการสัมมนา ได้กล่าวเปิด และให้โอวาทให้แนวคิดให้แนวทางแก่ผู้เข้าร่วมสัมมนา ขอกราบเรียนเชิญ
ก็ขอให้บรรดาครูนะครับ ทั้งใหม่ทั้งเก่าเนี่ย นะที่มาสัมมนาเนี่ย แล้วก็ขอให้ รับไปปฏิบัตินะเพื่อว่ากิจการของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีของเราที่กำลังก้าวหน้าอยู่จะได้ก้าวหน้าต่อไปนะครับ ณ บัดนี้ก็ขอ ถือโอกาสนี้เปิด นะการสัมมนาของปีการศึกษา 2553 ณ บัดนี้ครับ
แล้วก็คณะผู้ร่วมบริหารคณะครูที่รักทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเมื่อเช้านี้เขา แนะนำนะครับทางครูใหม่ นะบังเอิญลืมไปนิดหนึ่งนะครับมี brother ใหม่ สองท่านมาอยู่กับเรานะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้แนะนำนะครับ ก็ท่านแรก นะครับก็เป็น brother ซึ่งย้ายมาเลยนะครับแล้วก็มาทำงานเต็มตัวนะ full time ที่นี่ นะครับมาแทน brother สุปนันท์ ก็ย้ายมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญระยองนะครับเป็น brother สาสัญลักษณ์นะครับโชว์ตัวนิดนึง ก็จะมาทำหน้าที่ในตำแหน่งของหัวหน้าของฝ่ายกิจการนักเรียนนะ ต่อไปอีกท่านหนึ่งนะครับปีที่แล้ว ก็ได้เข้ามาช่วยทำงานอยู่บ้างนะครับแต่ในปีนี้นะครับทางอธิการใหญ่ก็ได้มอบหมายให้มาช่วยเพราะว่า โรงเรียนนี้ก็ใหญ่นะแล้วก็มีภราดาทำงาน ก็ไม่กี่ท่านนะครับก็คิดว่า คงจะไม่เพียงพอก็เลยได้แบ่ง บราเดอร์ท่านหนึ่งนะครับมาช่วยทำงานส่วนหนึ่งนะครับ ในปีนี้ทางบราเดอร์มานิตนะครับก็คงจะเข้ามาทำงานเป็นพาร์ทไทม์นะครับก็แนะนำบราเดอร์มานิตนะครับ พาร์ทไทม์หมายถึงเริ่มต้นด้วยฝนตก นะ แต่ก็กลับแปลกนะท้องฟ้า มืดครึ้มนะครับ บรรยากาศมันดูเหมือนนะถ้าเป็นธรรมดานี่ดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยสดชื่นนะแต่เช้านี้ไปรู้สึกว่าฝนตกแล้วมันสดชื่น นะครับเพราะว่า 2-3 วันนะที่ผ่านมารู้สึกว่าร้อนมาก นะครับบางครั้ง นะครับหน้าบรรยากาศอย่างนี้บางทีนะครับอยู่คนละช่วงเวลา มันก็ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับในเช้าวันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคมันสดชื่นมันดีนะครับที่ฝนตกมาแล้วก็ดับร้อน อากาศปีนี้ร้อนมาก นะครับแล้วก็มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหาร โครงสร้างนี้เป็นหลักนะครับที่เราจะต้องดูทุกคนจะต้องเข้าใจนะครับใครอยู่ นะในรายงานของใครใครเป็นหัวหน้าใครใครมีหน้าที่จะต้องปฏิบัติอย่างไรเป็นผู้นำผู้ตามอย่างไรนะครับขอบเขตการบริหารเป็นอย่างไร ก็คงจะต้องดูนะครับหลายๆครั้งที่ตัดสินปัญหานั้น นะหลายๆครั้งเราก็ต้องหยิบชาร์ตนี้ขึ้นมาดูว่าโอเคเวลาจะตัดสินปัญหาแต่ละครั้ง ใครมีอำนาจสั่งนะครับใครดูแลใครใครเป็นหัวหน้าใครใครมีบทบาทขอบเขตแค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวที่สำคัญนะครับถึงเวลาที่มีการขยับแต่ละครั้งก็คงต้องชี้แจงให้ทราบนะครับ ในปีนี้โครงสร้างก็ยังไม่แตกต่างจากปีที่แล้วมากนัก <coughs> นะปีที่แล้วมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงส่วน ฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับที่มีทั้งแผนกปกครองแล้วก็แผนกกิจกรรม ก็เรียนให้พวกเราทราบนะครับตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่ารู้ว่าทั้งแผนกปกครองและแผนกกิจกรรมนั้นเป็นงานที่ใหญ่ งานที่ใหญ่ทั้งคู่นะ หลายปีที่ผ่านมาเราก็แยกเป็นฝ่ายทั้งคู่ แต่ปัญหาที่ นะได้เข้ามานั่งบริหารแล้วก็ไปบริหารหลายๆที่ก็คิดว่าปัญหาที่ประสบอยู่ก็คือว่าเมื่อแบ่งเป็นฝ่ายแล้วการประสานงานนั้นไม่ดี นะครับฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายกิจกรรมเนี่ยจริงๆแล้วเนื้องานเนี่ยมันเป็นเนื้องานเดียวกัน แต่ฝ่ายปกครองนั้นจะดูแลทางด้านการ ปกป้อง protect เด็กนะกิจกรรมก็คือการเสริมสร้างการพัฒนาจริงๆแล้วเป็นเนื้องานเดียวกันที่เราเรียกว่ากิจกรรม พัฒนาผู้เรียนหรือกิจการนักเรียน นะครับเพียงแต่ว่าจะมองในแง่ไหนมองในแง่การดูแลการปกครอง นะการลงโทษอะไรต่างๆเหล่านี้โอเคเราก็จะเน้นหนักไปทางด้านระเบียบวินัยก็คือทางด้านการปกครองนะครับแต่2ตัวนี้นะครับเป็นสิ่งเดียวกันที่เราจะช่วยใช้ในการพัฒนาเด็ก นะครับโรงเรียนต้องมีระเบียบวินัย มีคนดูแลแล้วใน อีกทางหนึ่งก็คงต้องมีกิจกรรมในการเสริมสร้าง นะครับ ลักษณะนิสัยของเด็กนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้นะยิ่งแยกเป็นฝ่ายนะครับหลายครั้งเราก็รู้ว่าการประสานงานนั้นค่อนข้างจะติดขัดนะครับเพราะว่าทางแผนกปกครองนั้นก็มีทางไลน์หัวหน้าระดับนะครับเป็นผู้ดูแลแต่ทางกิจกรรมนั้นไม่มีไลน์ในการที่จะดำเนินการ จึงได้พิจารณาแล้วรวม2 แผนกเนี้ยนะครับให้อยู่ในฝ่ายกิจการนักเรียน แล้วก็ในปีนี้นะครับเราก็มีการปรับเปลี่ยนบ้าง แล้วก็มีทางบเดอร์สะอาดนะครับเข้ามาเป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน ก็คิดว่าคงจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการบริหารจัดการพอสมควรนะครับ โอเค นโยบายที่ คงจะเป็นจุด นะ เป็นนโยบายหลักคงหนีไม่พ้นตั้งแต่เข้ามา ก็คือการพัฒนาโรงเรียน คุณภาพนะสู่โรงเรียนคุณภาพ เมื่อพูดถึงคำนี้โรงเรียนคุณภาพเมื่อเช้านี้การรายงานก็มีการพูดนะครับนะมันจะเป็นโรงเรียนคุณภาพได้อย่างไร นะครับก็ต้องประกอบด้วยโอเควัสดุอุปกรณ์สถานที่ต้องมีคุณภาพ คนต้องมีคุณภาพการจัดการก็ต้องมีคุณภาพ นะตรงส่วนนี้ก็เลยไปหาคำนิยามของคำว่าโรงเรียน คุณภาพเป็นอย่างไรนะนิยามก็บอกไว้ว่า โรงเรียนคุณภาพเป็นโรงเรียนที่มีสังคม บรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ มีความพร้อมในด้านทรัพยากรวัตถุ เทคโนโลยีงบประมาณและทรัพยากรบุคคล สามารถจัดการศึกษาได้อย่างดีทั้งในด้านการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพสูงสุดตามมาตรฐานกำหนด และได้รับการพัฒนาอย่างครบถ้วนทุกด้าน เป็นคนดีคนเก่งมีความสุข เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาได้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนเป็นที่ชื่นชอบของชุมชน รวมทั้งเป็นโรงเรียนที่สามารถเป็นแบบอย่างในการช่วยเหลือชุมชน และโรงเรียนอื่นในชุมชนได้
เขาบอกว่าการที่เราจะทำให้องค์กรเนี่ยเจริญเติบโตแบบ มั่นคงถาวรนะคะ เราต้องมี leaders ในทุก layer ขององค์กร นะคะ แล้ว leaders สอน leaders ไม่ต้องให้ใครสอน นะคะ วิธีการทำยังไงนะคะ Journey Line คือการ form idea นะคะจาก ประสบการณ์ชีวิตจริงที่เกิดขึ้น แล้ว leaders เนี่ย นำประสบการณ์ของตัวเองมาสอนนะคะ โดยวิธีการ form up ideas แล้วสไตล์ของตัวเอง ตัวเองผ่าน ประสบการณ์เหล่านั้นมาอย่างไร เรียนรู้อย่างไรนะคะ แล้ว form up teachable point of view นะคะ TPOV นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ journey line มาหน้าตาประมาณนี้ พี่พายอยู่โรงเรียนเข้าออกโรงเรียนนี้เนี่ยมา 10 กว่าปีเนี่ยมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังนะคะ ลูกคนโตเนี่ยเจ้าไอซ์ที่จะจบ4 ปีครึ่งเนี่ย สร้างประวัติศาสตร์ในโรงเรียนเยอะมากนะคะ ตอนที่ตัดสินใจเอาลูกมาเข้าอัสสัมชัญธนบุรี มีคนทักท้วงว่า บ้าไปแล้ววิภาบ้าไปแล้วเพราะอะไรลูกเรียนอยู่อัสสัมชัญเซนหลุย ลูกเรียนดีด้วยนะคะ เขาควรจะไปเรียนอัสสัมบางรักถูกไหมคะโดย logic ของมันแต่ช่วงนั้นวิภาย้ายบ้านออกมาอยู่ชานเมืองเราเริ่มคิดเริ่มไม่อยากให้ลูกตื่นแต่เช้าตี 5แล้วกลับบ้านคนสุดท้ายก็เลยตัดสินใจย้ายลูกมาที่นี่ ตอนเรียน2 ปีแรกเนี่ย ไม่รู้สึกอะไร แต่พอตอนลูกอยู่ม.3 เริ่มกังวลค่ะเพราะพฤติกรรมลูกเปลี่ยน ในม.3 เขาไม่เชื่อฟังเราอีกแล้ว ฟังใครก็ไม่รู้อะไรก็เพื่อนไปหมดเลย แต่ ไอซ์หรือวรพจน์เนี่ยโชคดีได้ครูดี ซึ่งกว่าวิภาจะรู้ว่าครูคนนั้นดีเนี่ยวิภาก็ฟัดกับครูมาเยอะเลย นะคะ พวกเราจำลุงเล้งได้ไหมคะ จำลุงเล้งได้ไหมคะ ลุงเล้งเกษียณไปแล้วนะคะ
ค่ะขอเชิญคุณปิยนุชเปรมโพค่ะ คุณรัศมีนะคะค่ะขอเรียนเชิญค่ะ